วันอาทิตย์ที่แสนจะชื่นอกชื่นใจมาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม เพราะวันนี้เราจะพา ห้า หนุ่ม Insight Rookies จาก Insight Entertainment มาฝากผลงาน พร้อมทำความรู้จักกับคุณผู้ชมกัน ค่ายนี้นอกจากจะส่งน้องนายและน้องแพทริก ไปร่วมรายการที่ประเทศจีน จนแจ้งเกิดและได้เดบิวต์ไปแล้ว เขายังแอบซุ่มผลิตศิลปินคุณภาพที่พร้อมจะไปเติบโตอีกหลายคนเลยทีเดียว ไม่รอช้าตามทันไปทำความรู้จักหนุ่มๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา Insight Rookies
สวัสดีครับจูอาเชนครับผม
สวัสดีครับสมุยฮะ
สวัสดีครับผมชีต้าครับ
สวัสดีครับ ผมแฟรงค์พลดครับ
สวัสดีครับ เป็นต่อจิรพัฒน์ครับ
มันเป็นโปรเจกต์ที่เราทำกันด้วยกันเองทำกันเองใช่ไหมครับ ก็คือทุกคนจะมีหน้าที่ที่มันมันจะไม่เหมือนวงปกติที่อย่างนี้เพราะว่ามันยังพวกเรายังเป็นเด็กฝึกกันอยู่
ครับ อ่า
มันยังเป็นโปรเจกต์กันอยู่ฮะ
คือเอาง่ายๆครับ เรื่อง position ในวงอะครับ ก็คือตอนเนี้ยพวกพวกเราทุกคนอะสามารถเป็นได้ทุกอย่างของวง
ทุกอย่าง คือแต่ละคนก็จะมีจะมี part เต้น part ร้องที่เฉลี่ย
ใช่
เท่าๆกันอยู่ประมาณนึง
ครับผม
ใช่เรียกว่าเป็นจุดแข็งเป็นจุดเด่นแต่อาจจะเรียกว่ายังไม่ใช่เป็น
ครับผม
position ที่ตายตัว
อ่า
ครับผม
ครับผมก็สำหรับโปรเจกต์ Sandbox ของพวกเรานะครับ มันก็เปรียบเสมือนกับว่าเป็นข้อสอบปลายภาคเนี่ยเอาเวลาเราเป็นเป็นนักเรียนเราก็จะมีข้อสอบปลายภาคใช่ไหมครับแล้วเหมือนบริษัท Insight Entertainment ของเราโยนโจทย์มาให้พวกเราในฐานะเด็กฝึกเนี่ยเพื่อพิสูจน์ว่าเราจะเป็นศิลปินเต็มตัวในอนาคตเนี่ยพร้อมกับการเดบิวต์หรือยังอะไรอย่างนี้ เราก็เลยแบบว่าปั้นโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
อืม
เราก็จะเหมือนกับอ่าเราเป็นเรา back to the passion นี่คือนี่คือ keyword ของเราเลยนะครับ คือทุกคนมี passion เหมือนกันชอบร้อง ชอบเต้น ชอบแรปเราก็เลยเอาจุดเด่นพวกเราตรงนี้ทุกคนมาคิดกันว่าเราจะทำไงดีให้มันไม่ใช่แค่ร้องแรปเต้นทั่วไปเราก็เลยคิดว่าโอเค เราเอาเข้ามาตรงกลางแล้วสร้างผลงานชิ้นหนึ่งเป็นผลงานเพลงชิ้นหนึ่งและ
อืม
เอ็ม วี อะไรอย่างนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ I Like U Summer ออกมานะฮะ
มันเหมือนใช่ใช่ถูก
ใช่
ก็คือพวกเราอะครับพอได้รับโจทย์มาจากบริษัทใช่ไหมครับพวกเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากทำผลงานสักชิ้นหนึ่งที่ไม่ใช่แค่การร้องเพลงและไม่ใช่แค่การเต้น
หรือว่าไป cover อะไร
หรือ cover เราไม่ได้เราเราอยากทำอะไรที่มากกว่านั้นที่มันเช็คศักยภาพของพวกเราได้จริง ๆ
ใช่
พวกเราก็เลยมานั่งคิดว่าเราทำอะไรได้อีกอ่ะพวกเราอยากสร้างผลงานเพลงสักหนึ่งชิ้น ที่ผลิตด้วยตนเองแบบจริง ๆ ทุกขบวนการตั้งแต่เสื้อผ้า
อืม
หน้าผม
หน้าผม
ลุค
เนื้อเพลง
ยังยังไม่ยัง
ถ่าย production
อ่า
เราก็คือทำงานประสานงานเองกับทางทีม หรือบาง
ทุกอย่าง
part ก็คือเราทำงานเองเกือบทุกอย่างครับ
ใช่หรือว่าขนาดสปอนเซอร์เสื้อผ้าอะไรเงี้ยพวกเราก็
ใช่ครับ เรา
อ่า
จะเป็นคน
ก็เป็นคนจัดการเอง
ละฮะ
ก็จะมีคนที่จัดการอะไรเงี้ย
ถูกต้องครับ
มันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดีด้วยใช่
location
location ก็หาเอง scout โลโปรดิวเซอร์ทำ
scout เอง ครับ
เป็น Grab เป็น
beat ทำเพลง
Grab ให้วงด้วยครับไปรับส่งน้องๆทุกคน
ครับ <laughs> ก็คือใช่ครับก็คือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ใช่
อ่าในโปรเจกต์เนี่ยครับคือนอกจากพวกเราทั้ง ห้า คนเนะครับเรายังมีทีมที่เราแบบไปขอความช่วยเหลือว่าเนี่ยพี่ครับเพื่อนคุณเพื่อนทั้งหลาย
เพื่อนๆพี่ๆน้อง
เรามีโปรเจกต์เรามีโปรเจกต์นี้นะแบบสนใจมาช่วยร่วมกันทำไหมเราเลยได้แบบ
ๆอืม
เพื่อนของเราหลาย ๆ คนนะครับเข้ามา ทำโปรเจกต์นี้ด้วยกันครับผม
ใช่ ตอนแรกๆตอนแรก
จริงๆอืมใช่ครับมันมันมีด้วยความที่เราเราทั้งห้าคนก็คือใหม่มากด้วยแบบไม่ไม่เคยที่จะทำผลงานหรือว่าอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเองถือว่าเป็นครั้งแรกของเราด้วยฮะแล้วเราก็เหมือนกับยังจับทางไม่ถูกมากกว่าว่าเราควรที่จะต้องทำยังไงหรือว่าเริ่มต้นยังไงแต่ว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่งมันก็เหมือนกับการให้เราได้ทำไปด้วยแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยว่า
ๆไม่ มันมีแหละสุดๆเลย <laughs> อืม
เราควรที่จะทำยังไงต่อแล้วมีข้อผิดพลาดควรแก้ไขปัญหายังไงฮะแล้วก็แบบเราก็ค่อยมาคุยกันแล้วก็แชร์กันก็ไม่ได้หลังๆก็ไม่ได้กดดันขนาดนั้นแล้วใช่ครับ
ใช่ เหมือนงานมันก็
เหมือนแบบ
flow ไปเรื่อยๆถ้าเราคุยกันเราเข้าใจกัน
ตามชื่อโปรเจกต์ครับเป็น Sandbox Project ที่เราสามารถพลาดก็ได้ทำแบบเหมือน เราสามารถทำอะไรก็ได้แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่เราทำไป
อ่า เราทรายเก็บกลับบ้านก็ได้
อ่าใช่โดนโดนด่าโดน
แม่แม่แม่จะด่า
ครับผม
เปล่าเขา
<laughs> เขาด่า
เขาจะด่า
โอ้
อ๋อ
สาม location สาม location
สาม location เลยครับผมที่แรกก็คือพัทยา
พัทยา ระยองแล้วก็
ระยองลพบุรีครับผมก็คือ ใช่ครับผม
คนละที่ โดเดินทาง on tour สุดยอดพี่
on tour เลยครับ ครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าประเทศประเทศไทยของเราเนี่ยมี location สวยๆมากๆที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นกันครับ
ใช่
ฝากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยครับ
<laughs> จะว่าจะว่าไปโปรเจกต์นี้เราเริ่มกันมาตั้งแต่ phase ประมาณต้นต้นปีแล้วแต่เราแต่ว่า
phase ต้นปีเลยครับ
เราเพิ่งมาแบบรวมๆก็
กลางๆประมาณเดือนสองเดือนสามเลยครับ
ใช่ประมาณเดือนเดือนสองเดือนที่ใช้เวลาปั้นไม่นานโปรเจกต์นี้เราซ้อมเต้นกันแค่สองอาทิตย์เอง
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์โปรแต่ส่วนโปรเจกต์ทำเพลงอ่ะเราทำกันประมาณเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนครับ
ที่แต่ว่าเราไม่ได้อยู่กับโปรดิวเซอร์นะก็คืออยู่ห่างกันใช
ก็คือ่ มันด้วยสถานการณ์นะครับเวลาทำงานเราก็จะมีแบบว่าคุยผ่านซูมทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องใช้เวลาเยอะกว่าเดิมเพราะเราไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆนะครับ
อ่าคุยผ่านทรง เรื่องเรื่องเนื้อส่วนใหญ่ส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นผมกับพี่ต้าพี่ต้าจะดู part rap เป็นหลักส่วนตัวน้องเองก็จะมีเอ่อเรื่องการดู part ดนตรีกับพี่พี่โปรดิวเซอร์ด้วย
อืม
ซึ่งพี่พี่โปรดิวเซอร์ก็จะพูดไปก็มีอยู่สามคน <laughs> ไม่ได้มีเยอะอ่ะมีมีอยู่สามคนแล้วตัวผมก็เป็นคนช่วยเปลี่ยนเนื้อร้องเอ่อ rearrange ใหม่ให้มันเข้าปากทุกคนแล้วก็ดูแล้วฟังง่ายขึ้นด้วย
ใช่เหมือน first draft ที่โปรดิวเซอร์เขาให้เรามาเนี่ยเราก็เฮ้ยเราก็โดนแล้วนะ
อ่า มันดีนะแต่
ใช่มันดี
มันเราเราอยากให้มันเข้าปากทุกคนแล้วก็มันชายความเป็นตัวเองออกมามากที่สุด
ใช่ ก็ต้องขอบคุณทางโปรดิวเซอร์ด้วยครับที่ให้เรามีส่วนร่วมในการแบบเสนอผลงานชิ้นงานนี้อะไรเงี้ยเขาก็ดีมากครับทำงานสนุกกันมาก
ใช่ อืม
choreograph ท่านะฮะแล้วก็มีทีม choreograph เข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้ครับก็ ซึ่งพวกเราทั้งห้าคนนะครับอยากให้ผลงานรอบนี้มันออกมาดีมากๆซึ่งเราก็เลยไปชวนพี่ choreograph เหมือนกันว่าแบบพี่ครับผมจะมีผลงานสักหนึ่ง
ชวน โปรเจกต์ตบ
คือเรา
ชิ้น
ไหล่
ต้องเราต้องมีทีมนะฮะเราต้องมีทีมเราต้องมีทีม
<laughs> เราใช่ครับแล้วก็แบบ เขาก็เลยแบบโอเคมาพร้อมช่วยเลยพร้อมผลักดันเพราะว่าพี่เขาก็อยากจะ run วงการ T-Pop เราอยากให้แบบ
อื ม
อืม
วงการ T-Pop วงการเพลงอะไปไกลมากขึ้นพวกเราก็มีการคุยเรื่องเกี่ยวกับ reference ครับเรื่องแบบท่าเต้น mood and tone ที่อยากให้ออกมาแนวแบบอ่าอยากได้สไตล์ประมาณนี้นะครับอะไรเงี้ยเราก็จะพูดคุยกันตลอดแล้วทางทีม
อืม
choreograph เขาก็จะออกแบบมาพอผ่านมา draft แรกก็คือเป็นเราเราดู draft แรกแล้วผ่านเลยเราชอบเลยครับแล้วก็พวกผมก็จะกลับมาดูแลใน
ดับแรกผ่านเลยผ่านเลย หลังจากนั้นก็รับท่า
part แบบเก็บท่าเก็บลายด้วยตนเองเพราะตอนนั้นเราไปรับท่ากันประมาณแค่สาม
เก็บลายเก็บท่า
สามสี่
ครั้ง
สาม
ครั้ง
สามถึงสี่ครั้ง
ครั้งคือสามสี่ครั้งในภายในอาทิตย์ภายในอาทิตย์เออหนึ่งอาทิตย์แล้วอีกหนึ่งอาทิตย์ก็คือซ้อม
ภายในหนึ่งอาทิตย์เดียวครับ แล้วพวกเราก็เก็บลายกันเองทำกันเอง
ใช่
งานไฟไหม้เหมือนกันนะ
หมดครับ
ไฟไหม้
งานไฟไหม้เหมือนกันนะ
ไฟไหม้ เพราะว่าถ้าเกิดช้ากว่านี้ก็คือ winter แล้วจ้ะ
ใช่มันจะเป็น
เออจริง
ฤดูหนาว
เปลี่ยนฤดูแล้ว
ครับมันจะไม่ summer แล้วครับผมอีกนิดนึง ใช่ครับผม
ใช่ใช่แล้วตอนนั้นคือแบบสถานการณ์โควิดด้วยอะไรต่างๆพวกเรา
อืม
คือต้องอยู่คอนโดกันนะฮะก็เลยแบบได้แค่ไปซ้อมที่ดาดฟ้าซึ่งดาดฟ้าไม่มีอะไร
อ่า <laughs>
ไม่มีกระจกไม่มี
อำนวย ทั้งร้อนทั้งมีฝุ่นทั้ง
แต่ก็ใจสู้นะ
แต่ใจสู้
อ่า
เออ
ครับ
ใช่ทั้งไม่มีกระจกด้วย
ก็ ก็คือมีอยู่พักหนึ่งช่วงที่ช่วงที่ทำกำลังทำ summer อยู่ว่าเอ้ยพี่แบงค์หรือผมแต่ง winter รอดีเลยดูฝน
รอดี คือตอนแรกจะแบบว่าหน้าฝนเลยไหมหน้าฝนเลยหน้าฝนไปเลยหรือเปลี่ยนคำเป็นหน้าฝนดีจะไม่ทันแล้วครับ
<laughs> เออหน้าฝนเลยคุยแล้ว เออ
summer อยู่ครับ
summer
อ่า work นะฝึกความทรหดอะไรอย่างงี้
แต่ตอน
อ่าอยู่นะ
ตอนนั้นเราก็เถียงกันตรงนี้อยู่นะว่าเราต้องซ้อมแบบร้อนๆแบบนี้จริงๆเหรอ
จริงๆเรามีห้องซ้อมแต่เราไม่ซ้อม
อืม
จริงๆเรามีห้องซ้อมเต้นแต่พวกเราไม่ซ้อมแล้วเราแบบอย่างอย่างผมเนี่ยผมจะบอกว่าไม่ได้ทุกคนเราแบบซ้อมดาดฟ้าแหละเพราะว่าอย่างน้อยชินอุณหภูมิเพราะว่าทะเลร้อนมากๆแน่ๆก็เลยแบบอ่ะเรางั้นเราไปลองซ้อมดาดฟ้ากัน
สรุป
ชินเลยครับเปียกทั้งตัว
ครับ ชินเลยครับ
สรุปจริง
เลยอ่ะ
อ๋อ
มา
บนทราย
คือคือแค่เต้นบนทรายธรรมดาแล้วใส่รองเท้าโอเคอ่ะ
ใช่คือ
อ่ะคุณจุงครับคุณจุงต้องพูด part นี้แหละครับ
คือจะมี ใช่ไม่ใช่ครับผมคือทุกคนแบบคือปกติเราชินกับที่ที่มันเรียบๆแล้วสามารถเต้นได้สบายใช่ไหมครับแต่คือไปเนี่ยก็คือเท้าจมดินบ้างอะไรบ้างเราต้องแบบเอาดินมาเขาเรียก
ครับ ครับ
อ่า
อะไร
มาปาดปาดมาถมใหม่
มาปาด ซึ่งเราก็เป็นคนทำกันเอง <laughs> ก็
หนักเม็ดเลย
ใช่ใช่ใช่
ยากฮะถือว่าแบบ
ยากยาก
ยาก
ด้วยด้วยความที่เราเหมือนกับอย่างที่น้องบอกว่าเราเราเคยชินกับการที่เต้นแบบนี้มาก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็พอไปเจอทรายเหมือนกับรู้สึกว่าขามันหนักขึ้นกว่าเดิมแบบสิบกิโลได้เลยแบบ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
จะเต้นทีนึงก็แบบยกขาไม่ขึ้นอย่างงี้ฮะใช่แบบรู้สึกว่ากินแรงมากแต่ว่าก็
มันแรง
ก็ผ่านมาได้
ก็ผ่านมาได้แล้วก็แบบทุก
พยายามทำเต็มที่แล้ว
เป็นประสบการณ์ใหม่
ใช่ ใช่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ทุกคนแบบทุ่มเทมากแบบทุกคนแบบไม่ยอมแพ้เลยว่าทำได้ต้องทำได้อย่างงี้
แดดด้วย จงไป
ซีนไหนที่ชอบที่สุดเหรอซีนในต้นไม้โซอ้าวผมชอบผมชอบซีนในต้นไม้ที่แบบผมเข้าไปเหมือนเปิดไปแบบโอ้มี
ไงไงซีซีของยูซีของยูอ่ะ
ๆเป็นป่า
เป็นเป็นป่า
อยู่นี่อยู่นี่ลึกลับอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ อยู่ในอเมซอนอะไรอย่างเงี้ยเปิดไปเป็นโลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออเหมือนอยู่ในแคนาดานะรู้สึก
ปะ ป่ะ ซีนนั้นหล่อดีฮะ
ยูหล่อทุกซีนหรือเปล่า
เออ
ยูอ่ะส่วนส่วนส่วนตัวนี้ชอบซีนโดดน้ำถึงจะโผล่มานิดเดียวแต่ชอบมากเพราะว่ามันมันกระโดดน้ำไปจ้อมหนึ่งแต่จริงๆแล้วเรา
อ่า ต้องถ่ายสองเทคแค่นั้น
ลงไป เออเราเราถ่ายสอง take แต่ผมมาอยู่ในน้ำประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้เพราะโหแต่น้ำในทะเลมันแรงมากนะแต่ผมแต่ผมมาชอบซีนนั้นประทับใจ
ผมว่าผมก็เหมือนน้องสมุยเพราะว่าผมอะ
เอ้ยแย่ง
อ้าวไม่แย่งอ้าวก็เรา
อ้าว
อย่าตีกันอย่าตีกัน
โดดน้ำด้วยกันน่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่ดีกัน
คือมันมันสนุกตรงที่ว่าเราเหมือนเราเก็บกดอะด้วยสถานการณ์โควิดที่เราไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วเราได้แบบโอ้โหได้โดดน้ำทีแล้วแบบโดดบนเรือยอชต์เลยนะแล้วลงมาอย่างเงี้ยมันก็โอ้สบายดีเหมือนไม่ได้มี feel นี้มานาน ผ่อนคลายฮะ
ครับ ส่วนตัวผมน่าจะชอบซีนทะเลตอนเย็นครับที่เป็นพระอาทิตย์ตกเลย เพราะว่าวันนั้นนะในวันถ่ายทำอะมันเป็นวันที่สองของการถ่ายทำแล้วเป็นวันที่ใช้เวลาถ่ายทำนานที่สุดตั้งแต่ตีสี่ต้นมาเป็นจนถึงทุ่มหนึ่งเลยครับแล้วรู้สึกว่า
อ่า อ่าเหนื่อย
part ตอนพระอาทิตย์ตกมันแบบเป็นซีนสุดท้ายพอดีด้วยแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้ดีใจ
อืม
ปิดสวยเนาะอืมปิดสวย
จังปิดสวยมากแล้วความรู้สึกมันแบบว่าโหดีใจจังแบบวันนี้ผ่านมาแล้วผ่านเสร็จแล้วแล้วก็แบบว่าอยู่กับทุกคนด้วยมันแบบ happy มากๆครับ
ใช่
ครับผมส่วนของต่อชอบซีนที่อยู่บนเรือครับ
อืม
เห็นว่าแบบใช่ <laughs> มันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆด้วยสำหรับการที่เราได้ได้รับสปอนเซอร์มาเพื่อแบบขึ้นเรือยอชต์อย่างนี้แล้วก็เราไม่เคยขึ้นบนเรือมาก่อนแล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่ที่มากกว่าที่เราคิดไว้ด้วยฮะแล้วก็วิวเอยมุมเอยก็สวยมากใช่ฮะ
ต้องขอบคุณเรือยอชต์ด้วยนะ
เขาก็เลยอ่ะ
ใช่ขอบคุณมาก
happy เนาะ
อืม
happy ฮะ
happy มีความสุขมากๆแบบ
มันเหมือนกับที่เราทำมาตลอดอย่างเงี้ยมันใช่
มันเหมือนแบบ phase สุดท้ายเป็น phase สุดท้ายของโปรเจกต์แล้วอะครับเพราะว่าเราอยู่กับ
<laughs>
phase นี้มาเกือบเอาจริงๆโหหลายเดือนมากๆจนมาถึง
อืมตั้งแต่เริ่มคิดตั้งแต่เริ่มคิด
ใช่ตั้งแต่เริ่มคิดมาเรารู้สึกว่าแบบมาถึง phase วันที่แบบหุยมันจะได้แสดงแบบปล่อยออกไปให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าที่พวกเราแบบทุ่มเทกันมาตลอดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ
อืม
ปล่อยลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
มีเพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อนสนิทพูดกับว่าพูดแบบว่าเนี่ยเหมือนเป็นพ่อเลยแบบมาส่งเพื่อนไปโรงเรียน
มีความสุขมีความสุข
แบบถึงประตูโรงเรียนแล้วหลังจากนี้แบบว่าเป็นหน้าที่ของเธอแล้วนะที่เธอต้องเดินเข้าไปต่อส่งได้แค่นี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เรียนไปเรื่อยๆ เรียนไปเรื่อย
<laughs> ก็คือ Insight Entertainment นะครับเขาเปิดโปรเจกต์ Audition ครับ เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ I
ๆอ่า
ที่ตามหาเด็กผู้ชายที่มีความสามารถในแบบความสามารถด้านการแสดง
อ่า
ด้านร้อง ด้านเต้น เพื่อส่งออกตลาดจีนไม่ไม่ว่าจะเป็นแบบการแข่งขันในการ
ตลาดจีนแล้ว
หรือว่าจะทำเรื่องซีรีส์การแสดงหรือว่าจะเป็นการออกเพลง
อ่า ซีรีส์
เป็นนักร้องเป็นศิลปินนะครับ
อ่า
พวกเราทุกคนเนี่ยก็เลยมาออดิชั่นในโปรเจกต์นี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ถูกเลือกเหรอครับถูกเลือก
ถูกเลือกมา
ถูกเลือกมาถูกสุ่มมา
มา ถูกเลือกมา ถูก
เธอไม่ <laughs> ใช่แล้วก็ยังมีอีกสองคนที่ไปอยู่นู่นแล้ว
ถูกเลือกมาโปรเจกต์นี้ครับผม อยู่ที่
จีนแล้ว
ได้เดบิวต์แล้ว
จีนแล้วเดบิวต์ไปแล้วครับผม
เดบิวต์แล้ว
ช่วงสองศูนย์สองหนึ่ง
ฝากด้วยนะครับผมแพทริกกับ
แพทริกกับนายแพทริก
นายครับ
ใช่
ใช่ครับอยู่อยู่มาด้วยกันซ้อมมาด้วยกันครับ
ซ้อมมาด้วยกัน ทำงานต่างกันไหมส่วนส่วน
ผมว่าในในเรื่องของในเรื่องของการทำงานนะมันก็จะมีแบบว่าระบบอะไรแบบมีทีมงานมีอะไรมีเด็กฝึกมีโปรดิวเซอร์เขาคุมรายการอะไรเงี้ยมันมันก็เหมือนกับที่ประเทศไทยแหละครับแต่ว่าผมว่าที่แตกต่างคือเด็กฝึกผมว่าส่วนตัวผมส่วนตัวของผมคือเด็กฝึกอ่ะค่อนข้างจริงจังมากนะคือด้วยความที่อุตสาหกรรมเขาอะใหญ่จริงๆแล้วเหมือนเขาก็แข่งแข่งแข่งขันเขาสูงมากเนี่ยเด็กแต่ละคนก็จะมี
อืม อืม <laughs>
passion มากจะร้องเต้นอะไรแบบไม่พักเลยนะเหมือนเหมือนเราเองก็ตื่นเต้นไปกับการที่เจอสิ่งแวดล้อมแบบนี้ไงแล้วเราเป็นคนที่ชอบมี
อืม ใช่ใช่
passion ด้านนี้อยู่เราก็ไปเจอเหมือนตัวที่เขาเป็น original ไงเราก็โอ้โหนับถือเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็สนุกนะได้มิตรภาพด้วยได้ได้ได้มิตรภาพด้วย
ใช่ได้มิตรภาพส่วนเรื่อง อ๋อส่วนเรื่องเรียนเรียนแล้วมีพวกเรามีพื้นฐานกันอยู่บ้างแล้วก็เอาจริงๆแล้วจากการที่ได้ไปเข้าไปอยู่ในประเทศจีนจริงๆเนี่ยคือเราได้เห็นนะว่าคนจีนก็พูดภาษาอังกฤษได้ไม่ต้องกลัวเลยก็จะก็จะก็มีคนพูดได้แล้วเรายิ่งมีพื้นฐานการพูดภาษาจีนเขาก็เอ็นดูแล้วนะเขาก็ชอบอยากจะเข้ามาคุยกับเราเพราะเราอ่ะพอเราพูดได้
เราก็สอนภาษาไทยเขาเหมือนกัน
อ่าเราก็สอนภาษาไทยคุณแล้วพอเราสอนไปปุ๊บพูดไม่หยุดเลย
อื
<laughs> จริง
มใช่ใช่
พูดภาษาไทยไม่หยุด
พูดไทยเลย
มาหรือยังมายังกินข้าวหรือยังอะไรกัน
เออกินข้าวมีเงินไหมมาถามผม
มีเงินไหม
มาถามผมมีเงินไหมผมว่าอืมอ่ะไม่มี
ใช่
เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้เอาจริงๆกดดันครับกดดันเพราะว่า เราอยากให้น้องๆอะครับไปถึงเป้าหมายเรารู้ว่าในอุตสาหกรรมมันเนี่ยครับเราจะมีเรื่องอายุเข้ามาเกี่ยวข้องว่ามันจะมีการจำจำกัดว่า maximum จะอยู่ประมาณระยะเท่าไหร่เรารู้สึกว่าตอนนี้น้องยังมีโอกาส อยากเราเลยอยากให้น้องๆไม่เสียดายไม่อยากให้น้องแบบเสียเวลากับตรงตอนนี้อยากเราเลยแบบเห็นเป้าหมายแล้วเราเลยแบบอยากจะนำทีมอะให้ไปถึงเป้าหมายพร้อมๆกันครับ
เหมือนฝากฝากอนาคตไว้ด้วย เด็กๆอะฝากอนาคตไว้ที่เขาด้วยอะไรอย่างนี้
โอเคครับก็พี่แฟรงค์นะครับต่อคิดว่าเสน่ห์ของพี่แฟรงค์จริงๆแล้วรูปร่างหน้าตาก็คือเห็นเห็นกันอยู่แบบ
นี่
อืม
ก็คือดีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าจะถามถึงเสน่ห์จริงๆของพี่แฟรงค์ก็คือถ้าเรื่องความสามารถก็คือด้านการเต้น อ่าฮะเป็นหลักเลยเพราะว่าแบบพี่แฟรงค์เป็นคนที่เต้นแล้วก็มีเสน่ห์มากแบบรู้สึกว่ามัน smooth ไปหมดน่าดูไปหมดเลยฮะส่วนเรื่องแบบลักษณะนิสัยเขาก็ดูเป็นแบบเป็นผู้ใหญ่ไอความรู้สึกว่าความเป็นผู้ใหญ่ความสุขุมความมีเหตุผลของเขาอะมีเป็นเสน่ห์ของตัวเขาฮะ
ลอยแล้วนะครับ <laughs> ครับก็สำหรับชีต้านะครับเขาเป็นคนที่
ได้
friendly ครับเราเชื่อเลยว่าใครที่มาอยู่ข้างๆเขาเนี่ยจะมีความสุขอย่างแน่นอนใครที่แบบมีปัญหาหรือมีเรื่องเครียดอะไรอะเวลามาอยู่กับเขา
No.
ก็จะเครียดกว่าเดิม
เครียดกว่าเดิม <laughs> ปวดหัวไม่ใช่ครับเราเล่นครับจะมีความสุขครับเราจะแบบว่าลืมเรื่องทุกเรื่องไปไม่ว่าจะเครียดอะไรมาพอมาเจอกับเขาก็คือ happy ครับ
เหมือนผมเป็นบ้าเหมือนกันนะอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมของผมให้น้องสมุยนี่เลย พ่อหนุ่มผิวแทนมาดแมน the original เลยนี่เออ
ว้าว
original ไปเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผิวแทนเนี่ยเป็นอะไรที่มีเสน่ห์นะผมรู้สึกว่าสมัยเนี้ยบอยแบนด์อ่ะเราจะเห็นแบบผิวขาวอะไรกันเยอะใช่ไหมผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเสน่ห์ของน้องเขาที่ไม่เหมือนใครมีความ unique ของเขามีเสน่ห์ในนี่แหละต้องอะไรเลย real ๆเป็นสไตล์ของตัวเองอืม
อ่ะก็ นะจริงๆก็อยากขาวแหละแหมแต่ว่าตอนเด็กๆชอบเล่นชอบเล่นทะเลไง
<laughs>
<laughs> อ่าถ้าถ้าถ้าพี่ชอบก็โอเคอ่ะก็ดีใจเหมือนกันจุงเป็น visual man แล้วก็เป็นเด็กน้อยของทีม
อ่า
ในเวลาเดียวกัน
อ่า ก็คือสองคำเนี้ยค่อนข้างจะครอบคลุมแล้วสำหรับจงกับเฉินก็คือเป็น visual man ก็คือเดินมานี่หูหล่อแบบ ฟ้าประทานที่ผมยังเคยพูดกับพี่ต้าเลยว่า เฮ้ยจุงหน้ามันครบจริงนะเออหน้ามันครบจริงนะหน้ามันครบ
แบบพระเจ้าเอออาจารย์ให้มา อืม
พอแล้วไม่ชมแล้ว
<laughs>
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจุงจุงเป็นคน energy เยอะ energy เยอะก็ energy เยอะคล้ายๆพี่ต้าเลยแบบเดินไปเดินมาถ้าอยู่กับจุงก็คือไม่ว่างทั้งวันนะฮะ
คุณจะมีอะไรทำทั้งวันเลยครับ
ใช่ เออจะมีอะไรทำ
คุณจะไม่ว่างคุณจะมีกับกิจกรรมทั้งวันคุณจะได้ถ่ายรูปอย่างแน่นอนครับผม
เออหมุย ใช่ เออ คือ
ก็จะมีความเป็นเด็กของจุงอยู่นะจะมีความเป็นเด็กผสมอยู่ใช่
อ่า สนุกอยู่กับจุงแล้วสนุกแล้วก็ มองหน้าไปแล้วเขินนะหล่อจังเลยอะไรเงี้ย
เอ้า เอ้าเฉยเลย
โอ้ย
ยังไงเนี่ย
มันมันมันแบบหัวใจหัวใจมันหัวใจมันแบบกระตุกกระตักกระตุกกระตัก
เฮ้ยหลายใจนะ หลายใจไม่ได้นะ
ล้อเล่นนะหยอกหยอก เท่ากันเท่า
ไม่
สองคนนี้เป็นน้องเล็กทั้งคู่นะฮะ
กันอ่าเป็นมักเน่
อ่าใช่
ใช่ครับ
น้องเล็กน้องเล็กแต่ไม่เล็กนะครับผม
เออ
อะไรไม่เล็ก
อ่าฮะ
ส่วนสูงครับ
ใช
ตัวใหญ่
แข่นแขนเออ
ใช่ตัวใหญ่ตัวใหญ่แขนแขนนี่นี่นี่ พี่เป็นต่อนะครับ นอกจากใบหน้าอันหล่อเหลาแล้วก็น่ารักของเขาแล้วนะฮะเขามีเสียงที่ไพเราะมากเลยครับนี่พี่ต่อเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมาก อ่ะถ้าถ้าพูดตรงๆนะร้องเพลงเก่งสุดแล้วมั้งในในใน
อืม
ที่สุดแล้วเป็นแบบ
ให้เป็น main vocal
เป็น vocal ครับ
เป็น main vocal ของอันนี้เลยฮะถ้าแบบต้องแบบแยกนะก็คือต้องเป็น main vocal เลยฮะ
อืม
สักสักสักนิดนึงไหมพี่โชว์นิดนึง สักท่อนหนึ่ง
อ่ะให้โชว์ได้
แล้วอยากอยากจะบอกว่า
อ่ะ
พี่ต่อพี่ต่อเพลงร้องเพลงภาษาจีนได้ด้วย
สักนิดนึงครับสักนิดนึงครับ
เป็นเพลงจีน
อ่ะ
พูดภาษาจีนก็ได้
เพลงจีนสักแบบท่อนหนึ่งแบบ
อ่า
ต้องบอกว่าต่อเป็นเด็กที่เรียนจีนอยู่แล้วเรียนที่ช่างไห่อยู่แล้วด้วย
เออ
เชียงไฮ้เลย
อ่าไหนลองลองลอง
ช่างไห่ไง
เชียงไฮ้
ร้องหน่อย
เป็นเพลงนี้แล้วกันที่เข้าส่งเข้ามาที่บริษัทนี้นะฮะอ่าโอเคฮะชื่อเพลงว่า以后别做朋友
เอ อ
ว้าว
โห
ยัง <laughs> ครับผม以后别做朋友，朋友不能牵手。想爱你的冲动，我只能笑着带过。最好的朋友，有些梦不能说出口，就不用承担会失去你的心痛。
โอ้ยเอ้ยเป็นไงล่ะ ผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ผมบอกแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับก็ ฝากช่องทางการติดตามของแต่ละคนก่อนละกันนะครับเป็น Instagram ของแต่ละคนนะครับผม
อ่า
ครับผมของต่อนะครับ เป็นต่อ .jrp ครับ p e n t o r jrp ครับ ทั้ง ไอ จี Twitter TikTok ชื่อเดียวกันหมดเลยฮะ
ครับผมส่วนแฟรงค์นะครับ palot chin ครับผม p a l o t c h i n ครับ Instagram Twitter YouTube ครับผม TikTok ครับทุกช่องทางครับผม
โอเคครับทุกคนหยิบกระดาษมาเตรียมรอจดปากกาเลย
ของชื่ออ่ะพร้อมหรือยังครับ
แล้วพร้อม
ชื่อเขาจะเหมือน คิว อาร์ code
ใช่ครับ
อ่า ต้องหยิบกระดาษแล้วหยิบปากกามาจด
ต้องหยิบกระดาษเตรียมปากกามานะครับพร้อมไหมครับเตรียมนะครับสาม สอง หนึ่งเริ่มครับ
Instagram ของผมเลขที่ออก ซี เอช สาม สาม ที สี่ เอช เอช ครับผม
โอเคอันนี้ของผมนะครับสมุยนะฮะ S A M U I underscore K W ครับหาง่ายๆเลยสมุยแก้ววันฮะโอเค
ครับ
ของผมนะครับก็จะเป็นเอ่อ อ๋อ C H E N underscore R C J ครับผม
สุดท้ายนี้ครับอยากจะฝากเพลง I Like U Summer ของพวกเราทั้งห้าคนนะครับสามารถติดตามรับชมได้ที่
ไอ จี Insight Entertainment แล้วก็ Insight Artist นะครับ ส่วนช่อง YouTube นะครับ ก็คือ Insight Entertainment Search ไปเลยนะครับว่า I Like U Summer หรือว่าฤดูเรานะครับผมไปติดตามกันด้วยนะครับผม
ครับผม แล้วก็ยังมีอีกทุกแพลตฟอร์มนะครับทั้ง
อืม
JOOX Spotify YouTube และอื่นๆมากมายเลย
ครับผม
ครับสำหรับคนที่อยากมีเสียงเราสายเป็นเพลงของพวกเรานะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Line Melody ครับผม
ครับไปติดตามรับ
อืม
อย่าลืมอย่าลืม TikTok ที่สำคัญที่สำคัญเลย
ชมกันได้นะครับผม อ่า ครับผมเร็วๆนี้นะครับพวกเราจะมี Challenge นะครับ Are You Summer Challenge ไปรอติดตามนะครับ ไปร่วมเล่นกันได้นะครับทุกคน
อ่าเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะ
รอดูนะครับผม
บอกเลยว่าแต่ละคนงานคุณภาพ งานพรีเมียม แถมหนุ่มๆเขาลงมือทำงานกันเองทุกขั้นตอน ตั้งแต่แต่งเนื้อเพลง ไปยันจองโรงแรมถ่าย เอ็ม วี เลยทีเดียวค่ะ ความสามารถแน่นขนาดนี้ อนาคตไกลแน่นอน ยังไง ดาราเดลี่บันเทิง Weekend และแฟนๆ พร้อมสนับสนุนความสามารถของเด็กไทยอย่างเต็มที่นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ท่านต้องขอตัวลาไปปั่นวิวให้น้องๆก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ